ดีใจด้วยนะครับหนึ่งประตูที่ทำได้กับพีรดล ฉ่ำรัศมี จริงๆ ถ้าเกิดใครตามพัทยาจะรู้ว่าก็ยิงเยอะที่พัทยาพัทยายิงไปกี่ลูกครับ
ยิงไป8ลูกครับ
น่าเห็นไหมเป็นนักเตะมิดฟิลด์ที่ทำประตูได้เยอะ วันนี้ได้รับโอกาสลงสนามตอนแรกเซอร์ไพรส์ไหมครับ เป็นตัวสำรอง
เซอร์ไพรส์ครับ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ลงเล่นครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่แล้วพี่แบนครับ
พี่แบนบอกหน้าที่เรายังไงครับ
ก็ให้ลงไปช่วยแดนกลางครับ คอยช่วยเพื่อนเพราะเพิ่งลงไปที่หลัง ครับ ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะลงไปยิงมันครับ
ครับ แล้วประตูที่ทำได้ดีใจนะ
ดีใจครับ
<laughs> ครับหวังว่าจะเห็นสกอร์จากพีรดลไปเยอะๆ มากกว่านี้
ครับ ก็คงมีอีกแน่นอนครับในปีนี้